สำหรับมหาปฏิปทานสูตรที่จะแนะนำต่อไปนี้ก็มีชืช่อว่าโพชฌงเจ็ดแต่ว่าเป็นพ่ชงเขามหาภติปถานสูตรนี่ผมก็จะขอนำมาพระบาลีมากล่าวไว้แต่เพียงพอเป็นนิทัศนา แล้วก็ถ้าบางตอนใดๆที่นว่าคำที่ิบายซ้ำๆกันมากผมก็ยังงดไว้จะเอาแต่เนื้อแท้ของพป้เขงพ่อชงงจิตมาแนะนำบรรดาท่านหลายสำหรับพระมบาลีเนื่อเองพ่อชงงจิตมีว่าอย่างนี้สำหรับพ่ชงนี้เป็นพ่อชงในมหาคติประธานสูตร ความมีอยู่ว่าปุณณะจับรังพิกเวพิกขุธรรมเมสุธรรมานุปัสสีวิหารติเป็นต้นผมจะว่าเพียงเท่านี้ภาษาบาลีก็ขอนำเอาเนื้อความซึ่งเป็นภาษาไทยมากล่าวต่อไปว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีก <c oughs> พิสุย่อมพิจรารณาเห็นธรรมในธรรมคือโพชฌงโพชฌงนี้ความจริงท่านแปลว่าองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดสรูุ้มีอยู่เจ็ดอย่างเมื่อดูก่อนพิสุทังหลายย่อมก็อย่างไรพิสุย่อมพิจรารณาเห็นธรรมในธรรมคือโพชฌงเจ็ด มันดูก่อนพิสทจน์ทั้งหลายพิสูจน์ในธรรมวินในนีอันหนึ่งเมื่อสติสัมโพชชงคือองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดสรูคือสติมีอยู่ณภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชชงมีอยู่พระณภายในจิตของเราหรือว่าเมื่อสติสัมโพชชงไม่มีณภายในจิต ก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงค์ไม่มีในจิตของเราอันหนึ่งความที่สติสัมโพชฌงค์อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ชัดด้วยประการนั้นด้วยอันหนึ่งความเจริญขึ้นความบริบูรณ์ของสติสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ชัดด้วยประการนั้นด้วย นี่สำหรับบาลีต้นพจะกล่าวไว้แต่เป็นเพียงเท่านี้ตอนนี้ก็รู้ว่าถ้าจะกล่าวไปยืดยาวก็มีเจ็ดข้อก็อมีในความซ้ำกันต่อไปในตอนท้ายท่านว่าอะไรบ้างเป็นว่าพิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งเป็นภายในและภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในธรรมบางย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสือไปไป่อมไปภายในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นด้วความเสื่อมไปในธรรมบ้างก็หรือสติว่าธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอ เพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยเพียงแต่สักว่าเป็นที่ระลึกเธอย่อมไม่ไม่เธอย่อมไม่ติดจ,จูด,ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทธิ์นันหลายพิสุทธิ์ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือโพชฌงเจ็ดอย่างนี้ นี่เป็นอันว่าผมขอนำพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสซึ่งมีเนื้อความเจ็ดข้อเหมือนกันมีข้อความคำอธิบายเหมือนกันแต่เรื่องของสติมาพูดแต่เพียงอย่างเดียวนี่สำหรับโพฌงชงตอนนี้เป็นเรื่องการที่เราจะพึงปฏิบัติให้เข้าถึง การปฏิบัติเข้าถึงจริงๆนี่เขาไม่ได้ใช้การแกะตัวหนังสือเป็นสำคัญการแกะตัวหนังสือเป็นปกตินั่นเขาเรียกว่าสัญญาเพราะว่าตอนตั้งแต่ธรรมานุธรรมาธ,ธรรมสติปัฏฐานเลยนิวรณ์มาแล้วตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณทั้งหมดตอนนี้เป็นตอนที่ใช้ปัญญา ไม่ใช่ใช่แต่ความจำอย่างเดียวคือจำได้ด้วยแล้วก็คิดตามด้วยพิจารณาไปด้วยทรงอารมณ์ด้วยม,มีทั้งสมีทั้งสมถะวิปัสสนาล้วนหมายความว่า,าสมถะคืออารมณ์ที่ทรงอยู่เนื้อแท้จริงๆเป็นธรรมดา สำหรับโพชงองค์เป็นเครื่องตัดสรู้มีเจ็ดอย่างที่กล่าวว่าหนึ่งสติความระลึกได้ <c oughs> ตอนนี้สติเรานึกอะไรต้องหันไปดูตัวนึกที่พระพุทธเจ้าบอกให้เรานึกบอกให้เราคิดเนี่ยเรานึกเราคิดอะไรกันแน่ก็ต้องถอยหลังนึกคิดลงไปว่าตั้งแต่โน้นจับอนาปานุสติกมรถฐายเข้ามา ว่ากายานุปัสนามาหาสติปัฏฐานมีอะไรบ้างหนึ่งอนาปานุสติกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าหายใจออกเพื่อเป็นการฝึกอารมณ์ของเราให้ทรงตัวนี่อย่าทิ้งไม่ได้สองสัมปชัญญะตัวการสัมปชัญญะตัวรู้ตัวว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่รหรือว่าเราทำแล้วเราคิดแล้วเราพูดแล้ว <c oughs> สามิริยาบทการเคลื่อนไหวทางกายเวลานี้เราเดินไปข้างหน้าหรือว่าเดินไปข้างหลังเราทำอะไรอยู่แล้วก็ต่อมาสตินึกได้ไว้เสมอว่าคือในปฏิกูระบบอาการสามิบสองเต็มไปด้วยความสุขปรกบในธาตุบับคือธาตุสี่เต็มไปด้วยความสุขปรกบ ในนาวสีเต็ม่ได้สรซากศพคือร่างกายของเราเหมือนกับซรากศพมีแต่ความสกขปรกเป็นของไม่น่ารักร่างกายของเราร่างกายเขาคนอื่นนั่นก็มาด้านเวทนาในสุขเวทนาก็ดีในทุกขเวทนาคนดีในไม่สุขไม่ทุกขเวทนาคนดี ขึ้นชื่อว่าเวทนาทั้งหมดในเมื่อเรามีร่างกายเวทนาประเภทนี้มันก็ครอบงำจิตใจเรา <c oughs> แล้วก็มาในด้านจิตานุปัสสนาว่าจิตมีราคะหรือว่าจิตไม่มีราคะจิตมีโทสะหรือว่าจิตไม่มีโทสะจิตมีโมหะหรือว่าจิตไม่มีโมหะอันนี้ต้องพวนต้นกันอยู่เสมอ จึงกระทั่งเรื่อยเข้ามากว่าจะถึงโพชฌชงย้อนกลับถอยหลังเข้าไปว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้องค์สมเด็จพระเินสีสอนเราเพื่ออะไรสอนให้เราทราบสอนให้เราเข้าใจว่าการมีเบญญขันแบบนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ในตอนท้ายท่านยิ่งกล่าวว่าเราไม่ควรยึดถือร่างกายของเรา ร่างกายของบุคคลอื่นและว,วัตถุทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกปล่อยอารมณ์เสียด้วยวตัดสกายะทิฐิอารมณ์ก็ถึงปณิภานคือความเป็นอรหรั <c oughs> นนี่สติตัวนี้ต้องนึกย้อนถอยลงไปเสมอว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นความจริงตามนั้นนี่เราต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาด้วย ไม่ใช่ว่าเอาสติเข้าไปนึกนึกแล้วก็นึก,ก,นนกเ,เฉยๆตามแบบฉบับที่เขาเขียนมานใช้ไม่ได้กําลังใจต้องเห็นไปด้วยสติที่จะทรงขึ้นมาได้หรือไม่ได้เอาใจเป็นตัวนึกเมื่อนึกขึ้นมาได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจรารณาไปตามนั้น นี่เป็นอันว่าสตินี่นึกไว้ตั้งแต่อนาปานุสติกรรมฐานเข้ามาจนทั้งถึงโพชฌงเจ็ดให้ท่านหลายพยา,ายามใครควรพิจารณาทดทวนอยู่เสมอเป็นปกติแล้วจิตของท่านจะคลายจะกำนาจของกิเลสทีลดน้อยดันน้อยตามความตั้งใจหรือว,ว่าตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกอะไรไม่นึกก็ช่างเถอะนึกไว้เสมอว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายเต็มไปได้วยความสุขกรกสมม,มุมร่างกายเต็มไปได้วยปัจจัยของความทุกข์อารมณ์คือเวทนาที่เข้ามาเสวยกับใจก็เป็นเครื่องทําใจให้ไม่สบายอยู่ตลอดเวลา เราไม่มีความปรารถนาที่มีร่างกายต่อไปสำหรับเรา <c oughs> นี่สำหรับเรืองสติคิดอย่างนี้พยายามคิดไปด้วยแล้วก็ใช้ปัญญาด้วยคือว่าไม่ใช่จำอย่างเดียวจำอย่างเดียวใช้ไม่ได้ <c oughs> นี่มาพูดชงข้อดีสองธรรมวิจยะคือความสอดสองธรรม ตัวนี้เป็นตัวบอกถึงปัญญาโดยชัดว่าใครควรสอดส่องรรมมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งมาถึงโพชชงตัวนี้เมื่อเวลานี้จิตใจของเราเนี่ยพอใจมีความเข้าใจในธรรมนั้นไหมเห็นด้วยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่านับตั้งแต่ารมณมต้น คือตั้งแต่นาฟานุสติกรรมฐานเข้ามาจนงเ่าทั้งกว่าจะถึงโพชฌงเจ็ดตอนนี้กำลังใจของเราซึ้งในธรรมนั้นมาหรือเปล่าเรามีอารมณ์ละอะไรได้บ้างของหยาบที่เราจะพึงละได้คือร่างกายมันเต็มไปด้วยความสุขปรกใจปัญญาของเรามองเห็นหรือเปล่าหรือว่ายังมีความมัวเมาอยู่ นี่องสมเด็จพระบรมครูให้สอดส่องหาความจริงถ้าจะสอดส่องกันโดยย่อๆจริงๆก็หมายความกรรมที่เป็นกุศลก็ดีกรรมที่เป็นอกุศลก็ดีคืออารมณ์คิดที่มาในใจมันมีในใจของเราอยู่เป็นปกติในส่วนใดเป็นส่วนมากคือความรู้สึกที่เป็นอกุศลมากหรือว่าความรู้สึกที่เป็นกุศลมาก นี่เป็นของผิวเผินถ้าเยอนึกลับไปทีว่ากำลังใจเขาเราทรงตัวมั่นเป็นสมาธิเกาะอยู่กับอารมณ์ที่เป็นกุศลตลอดเวลาหรือเปล่าเรียกกันว่ากำลังข้นชาญโลกีอันนี้มีในใจเขาเราเป็นปกติไหมในว่าแต่สูงขึ้นไปว่าเวลานี้จิตใจเขาเราสามารถจะตัดขั้นห้าใดระยัง เรายังมีห่วงร่างกายของเราหรือหรือว่าเรายังห่วงร่างกายของคนอื่นหรือว่ายังห่วงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกหรือบางอย่างถ้าขึ้นชื่อว่าความห่วงใยใดๆยังมีอยู่ยังถือว่าใช้ไม่ได้ <c oughs> เรายังไม่เชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรยด้วยนาตปัญญายจริงต่อเมื่อไรเราพิจารณาว่าขันห้าเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความสกปรก ไม่น่ารักขันห้าเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีการทรงตัวขันห้าต้องสลายตัวไปในสุดในที่สุดมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสภาวะนั้นนี้เมื่อใดเราเกิดขึ้นมาอะไรมีขันห้าเมื่อไรเราต้องพบกับความทุกข์เมื่อนั้นแต่ว่าเวลานี้จิตใจของเราวางขันห้าเช่นได้แล้วยาจะตายเขาเชิญ หรือว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของสำหรับของเราที่จะมีขันห้าต่อไปกําลังใจของเรามีความมั่นคงอย่างนี้บ้างหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังโยกสามต้นสกายทิติมีความรู้สึกว่าเราจะตายวิจิกิจฉาไม่สงสัยในคำสั่งคำสอนของ,องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ แล้วก็ศีลปตาปรามาตมีศีลบริสุทธิ์รักพะนิพพันเป็นอารมณ์เป็นองค์ก็ไม่โสดาบันสามารถส่งได้เด้ดดียางถ้ายังก็เร่งรัดจัดทำขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นก็พยายามสังโยกอันดับที่สองก็คือว่ากามาฉันทะเราตัดชั้นได้ด้วยกำลังของอสุภกรรมฐาน หรือว่าปรโกูลบัตทาตุบัตนวสีเราสามารถตัดได้แล้วหรือยังเพื่อพยาบาทสามารถจะตัดได้ด้วยอำนาจของปัญญาคือใช้พรมีหารสีเข้าขัดขวางเราตัดได้หรือยังนี่เป็นองค์ของพระอนาคามีสำหรับพระหันจะไม่ต้องว่ามาก ข้หอหังก็กล่าวมาแล้วก็คือตัดขันห้าเสร็จทั้งหมดขันห้าของเราขันห้าของเขาทุกทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราหมดไม่มีการยึดถือขันห้าร่างกายของเราร่างกายของคนอื่นทรัพย์สินต่างๆในโลกลอยหมดที่ว่าสภาวะมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น มันจะอยู่ก็อยู่มันจะตายก็ตายช่างมันความห่วงใยใดไม่มีสําหรับเราความพอใจในขันห้าไม่มีสําหรับเราต่อไปนี่เป็นธรรมวิยทยะทําได้แลวยียังใช้อจ,จิตใจไข้ครวรใช้ปัญญาไข้ควรไว้เสมอเสมอก็อดีสามวิทยะความเพียรน,นี่อารมณม์เครื่องต่อสู้ การที่เราจะหักห้ามอารมณ์ใจไม่คบกับกิเลสเป็นของยากเพราะอารมณ์จิตมันมีอยู่เสมอมรักใคร่อยู่กับกิเลสมานานในเวลาที่เราจะจากกันทั้งๆที่กำลังรักก็ต้องใช้ความเพียรเข้ามาหักห้ามอารมณ์จิต <c oughs> คือเพียรละความชั่วเพียรประพฤติความดีเป็นอันดับแรกเป็นองค์ของประสูดาบัน ไ่เพียนละคันห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเพียนละกันห้าของเราด้วยเพียรละกันห้าของบุคคลอื่นด้วยเพียนละอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วยเป็นองค์พระอ,อรหรันต์นี่เราต้องใช้ความเพียนอยู่ๆใช้เฉยแย่ไม่เกิดขึ้นนะมันไม่ได้นี่คนที่จะบรรลุมรรคผลได้ต้องทำแบบนี้ กอดีสี่องค์สมเด็จประญยสีกระตัดว่าปีติคือความอิ่มใจขณะใดที่เราใช้ความเพียงเข้าปราดประหายความชั่วขณะนั้นความชั่วถอยหลังไปจากจิตอารมณ์ที่จะคิดสร้างความชั่วคือทำลายศีลฝ่าฝืนคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้ยนดาความสงสัยอารมณ์ที่คิดว่าเราจะไม่ตายและอารมณ์ที่ทำลายศีลไม่มีสำหรับเราเวลานี้ทำเบื้องต้นของเรามีพร้อมแล้วคือคือมีความรู้สึกเสมอว่าความตายเป็นของปกติธรรมดาคนเลาสายเกิดมาในโลกมันต้องตายเราไม่หวั่นไหวแต่ความตายถือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่ไม่หวั่นไหวอะไรเพราะเรามีทุนพอในเบื้องต้นก็คือมีความเคารพในคุณพระรัตนตรยัยมีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังครัตนะไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่ความดีเบื้องต้นเกิดกับเราแล้วความเลื่อมปีติเกิดขึ้นว่าบายภูมิเราคนแล้วเพราะว่าสภาวะอย่างนี้เป็นสภาวะของพระโสดาบันถ้าดีขึ้นไปนั้นถ้าความเลื่มตรงนี้มันมีความปกติเกิดขึ้นเป็นปกติเราก็จับเอาสกายิทิฏฐิกโทษ จะว่าไปถึงกรรมฐา,านสี่สิบเสลื่อยพระมันชิน <c oughs> เอาปริโกเรสัญญาธาตุสี่นวสีเก้าเข้ามาหักล้างความรู้สึกว่าความสวยสดงามของบุคคลและสัตว์และวทำลายความรู้สึกพอใจในระหว่างเพศเห็นว่าสภาวะของร่างกายเป็น,ปน,ปนมีสภาพมันก็ซากศพ มีความเบื่อนหน่ายมีความนังเกียจในร่างกายของเราและร่างกายเขาคนอื่นมีพรมีอันศี่หะกลางความปกวธความยำบาดจิตให้อภัยต่อคนที่ทำความผิดจุดเสมอจัดแปลพยาทานอันนี้ทรงตัวขึ้นมาได้จิตใจก็มีความเอิบอิ่นใจมีความรื่มใจเป็นตัวปีติในพอชง ในที่สุดปีติก็ไปจบลงตอนนี้ละคันห้าละกายเขาเราละกายเขาบาคุณอื่นละวะัตถุทุกสิ่งทุกอย่างท <c oughs> ี่ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยสติธรรมวิทยาวิทยะเป็นเพื่อนประคับประคองช่วยกันจัดทำปีติจิงเงนเกิดขึ้นมาได้นี่ข้อที่ห้าองค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงตรัสว่าปัสสติความสงบ ใจและก็สงบอารมณ์ก็เป็นความจริงแล้วถ้าเราทำได้มาตามลำดับเมื่อเรามีจิตรู้สึกว่าความตายมีแน่สําหรับเราเราไม่หวั่นไหวในความตายมันก็เป็นความสงบเราไม่สงสัยในคำสั่งในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเชื่อกดขงกรรมมารมมันก็สงบ เรามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อารมณ์มันก็สงบจิตใจก็สงบอารมณ์มันก็สงบไม่มีความวุ่นวายแต่ก็ยังมีอยู่ยังมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงเล็กน้อยก็ตัดมันเส้นด้วยสกายทิติแล้วก็อสุภกรรมฐานยังก็ตัดเส้นด้วยพรหมีหารสีอารมณ์ก็สงบมากขึ้นก็ยังมีอารมณ์สั้นอยู่ ตอนนี้ก็เชื่อองค์สมเด็จพระบรมครูตัดเส้หมดเลยคืตัดราวกายเราและกายเขอบุคนอื่นไม่ยินดีในกายของเราไม่ยินดีในกายของเขคนอื่นไม่ยินดีในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกตามแนวนมหาพฏเิญทานนูตรตอนนี้จิตสงบจริงๆร,รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ม่เกิดในโลกเป็นของธรรมดาทั้งหมด ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้อารมณ์ก็สงบตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตตัดว่าเป็นปัจสจสิิความจริงพูดไปพูดมาก็ยันของเดิมมันก็ของเก่ามาข้อดีหกพระอง์ว่าสมาธิคือความตั้งใจมัน่นคือการทรงกำลังใจว่าเราจะทำลายสังโยคทั้งสิบรายการให้พินาศไป จะไม่ยอมให้กำลังใจของเราเป็นท่าสของกิเลสตันหาวปาทานและกุศลนกรรมตั้งใจแล้วก็คลำดูว่าสังโยกตัวที่หนึ่งได้แก่อะไรคือสกายทิฏฐิแต่กายยทิฏตัวหลงว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราจะไม่มีในกําลังใจของเรา เราจะมีความมั่นใจไว้เสมอตั้งไว้เสมอว่าอารมณ์อย่างนี้จะไม่มีในความรู้สึกจิตใจของเราจะยอมรับนับถือตามความเป็นจริงสิ่งใดที่มันเปิดมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในทำกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราจะทรงอารมณ์นี้ไว้ไม่ยอมให้ใครตัวอันนี้เรียกว่าสมาธิ แล้วก็เราคิดไว้เสมอว่าทรงกําลังใจว่าเราจะไม่ติดร่างกายของเราไม่ห่วงใยร่างกายของคนอื่นไม่ติดในทรัพย์สินใดๆทั้งหมดในโลกทรงอารมณ์ความรู้สึกอย่างนี้ให้มันอยู่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้เรียกว่าสมาธิทั้งสูงคือตัวบรรลุโคชงก็ต้องว่ากันอย่างนี้แหละข้อที่เจ็ดอุบเบกขาความวางเฉย อย่างนี้เขาเรียกสังคารุปเปกขาญาณไม่ใช่วบ่บามันนั่งวางเฉยเขาด่าก็ไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ขี้เกียจด,ด่าตอบเขาว่าก็ไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ที่เกียจว่าตอบแต่จิตใจยังว่างงานยังถือว่าถ้าโอกาสมีเมื่อไรเราจะตอบแทนเมื่อน,นั้นอย่างนี้เขาเรียกขันตีอดไอขันตีอดัดไม่ใช่ขันตีอดยังไม่ใช่อุเบกขา มเมตขายจริงๆก็เฉยมันทุกอย่างเอาเอารมณ์ใดที่มันมีความสุขเกิดขึ้นเป็นอารมณ์ของโลกก็วางเฉยถือว่านี่มันไม่ใช่ตัวจริงมไม่ใช่ตัวแท้ไม่มีอะไรแน่ไม่มีอะไรนอนอารมณ์ใดที่มันเป็นความทุกข์เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีความหวั่นไหว โดยเพาะอย่างยิ่งท่านมุ่งเอาสังขารุปเปิขายานคือวางเฉยในขันห้าเสียหมดเพราะปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีขึ้นนั้นมันเป็นของธรรมดาที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมันได้อะไรละ่ะความแก่ก็มาเกิดขึ้นแล้วรวู้ว่าชาติพิทุขาความเกิดเป็นทุกข์ ชรวาวิทดียข้าวความแก่เป็นทุกข์เมื่อนำวิทุีขังความตายเป็นทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะใจเรายึดแต่ว่าถ้าใจเราไม่ยึดยอมรับั้าถือตามความเป็นจริงไปความจริงของมันอย่างนี้นั่นก็คือความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์ก็เพราะว่าเรายึดถือมัน แล้วก็วางมันเสียเลยขันห้าเกิดแก่เจ็บตายตายช่างมันเลิกขันของเราร่างกายของเราร่างกายของบุคคลอื่นไม่สนใจอะไรทั้งหมดนิเวขาวางเฉยมันจะป่วยไข้ไม่สบายก็เฉยพอนี้สุดถ้ามันจะพังก็เฉยคือไม่ต้องการมันอีก เนื้อเฉยโดยไม่ต้องการอีกอารมณ์ไม่ต้องการอย่างเดียวอยากใจพ้นขันห้านี้ไปขึ้นชื่อว่าสภาวะทั้งหลายที่เป็นมนุษย์คนดีเทวดาคนดีพรหมคนดีไม่ต้องการมีสําหรับเราอารบ,บรรดาท่านมโยคาวจรทั้งหลายสําหรับการแนะนําในโพชฌงเจ็ดในมหาปฏิปทานนั้นสูตรสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อที่นี้ไปก็ขอทุกท่านสร้างกำลังใจส่งกำลังใจให้เป็นปกติพิจารณาทำตายพวดโจท่้งเจ็บรายการแต่ความจริงไม่ควรจะทำเฉพาะวันนี้วันเดียวพวดโจท่านเจ็บรายการนี้ทรงอยู่กับนายกำลังใจของท่านบนาุญใดท่านบู้นั้นก็ชีวา่าเป็นผู้เข้าบรรึงบรรลุมรรคได้โดยง่าย